สวัสดีครับ กับผมนายกฤษดา ทีประสงค์
ดิฉันนางสาวมงทรศรีอ่อน
พวกเราจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีศูนย์สามพร้าว สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา ชั้นปีที่ 3 วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคข้อเข่าเสื่อม ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
โรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ จะส่งผลทำให้เกิดอาการเจ็บปวดบริเวณข้อเข่า ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้มักจะงดทำกิจกรรมต่างๆ ที่ต้องการการเคลื่อนไหวของร่างกายบ่อยๆ เพื่อหลีกเลี่ยงจากความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้น เช่น การเดิน หรือการออกกำลังกายนั่นเอง เพราะคิดว่าจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บหรืออาการเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ความจริงแล้วการออกกำลังกายกลับส่งผลดีกว่า เพราะยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรง ช่วยบรรเทาอาการป่วยของโรคข้อเข่าเสื่อม และยังช่วยชะลอการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมได้ดีด้วยครับ โรคข้อเข่าเสื่อมมีอาการอย่างไร และสังเกตได้อย่างไรบ้าง โรคข้อเข่าเสื่อมจะแสดงอาการให้เห็นอย่างชัดเจนเมื่อมีอายุ 50 ปีขึ้นไป ซึ่งจะเกิดจากการที่ข้อกระดูกที่รองรับน้ำหนักเกิดการเสื่อมสภาพ มักจะมีปัญหาอาการเหล่านี้ เช่น มีเสียงดังที่ข้อเข่าเวลาเคลื่อนไหว ข้อเข่าติดขัดเมื่อลุก นั่ง หรือลงบันได อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น การใช้งานข้อเข่าอย่างหนักและเป็นเวลาอย่างต่อเนื่อง น้ำหนักตัวที่ไม่เหมาะสม การเสื่อมสภาพของข้อและกระดูกตามอายุครับ การออกกำลังกายการส่งผลอย่างไรต่อผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อม การออกกำลังกายจะช่วยลดแรงเสียดสีของกระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อต่างๆของร่างกาย ทำให้อาการปวดเข่าบรรเทาลงได้ และยังช่วยให้การเคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากขึ้น ช่วยลดแรงกดทับของข้อต่อและข้อเข่า สำหรับคนที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐาน อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงกับข้อเข่ามากกว่าปกติ การออกกำลังกายเป็นประจำจึงช่วยให้สามารถลดแรงกดทับของข้อเข่าได้ดี และยังช่วยให้ลดน้ำหนักได้ดีอีกด้วย เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อและข้อต่อของร่างกาย เช่น ช่วยให้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้น คล่องตัวมากขึ้น และยังช่วยให้ข้อเข่าทำงานได้ดีขึ้น
ผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมควรออกกำลังกายแบบไหน การออกกำลังกายของผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม จะไม่เน้นการออกกำลังกายที่หนักหน่วง แต่จะเน้นการออกกำลังกายที่เพิ่มความแข็งแรงให้ร่างกาย เช่น การออกกำลังกายแบบแอโรบิก การออกกำลังกายแบบฝึกกล้ามเนื้อเพื่อสร้างความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อและข้อต่อ เช่น การปั่นจักรยานอยู่กับที่ การเดิน การว่ายน้ำ หรือการเดินในน้ำนั่นเองค่ะ
การออกกำลังกายแบบฝึกกล้ามเนื้อของผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม
ท่าที่ 1 ท่านั่งเหยียดขา ให้เรานั่งบนเก้าอี้ จากนั้นให้เหยียดขาให้ตรง และยกขาขึ้นค้างไว้ 10 วินาที ทำสลับข้างกันข้างละ 10 ครั้ง โดยให้ทำสลับข้างกันระหว่างขาซ้ายและขาขวา ท่าที่ 2 ท่านอนหงายกระดกปลายเท้าขึ้นลง ให้เรานอนหงายกระดกปลายเท้าขึ้น จากนั้นกระดกปลายเท้าลง ค้างไว้ 10 วินาที ทำสลับข้างกัน ข้างละ 10 ครั้ง โดยให้ทำสลับข้างกันระหว่างขาซ้ายและขาขวานะคะ ท่าที่ 3 ท่าสควอตกับกำแพง ให้เรายืนหลังพิงกำแพง กางขาออกให้กว้างเท่าช่วงหัวไหล่ จากนั้นค่อยๆย่อเข่าลง โดยที่หัวเข่าจะไม่เลยปลายเท้านะคะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านหน้า จากนั้นให้เรายืนค้างไว้ 10 วินาที แล้วค่อยๆเหยียดขาขึ้นยืนตรงเหมือนเดิม
การออกกำลังกาย 3 ท่านี้ ควรออกท่าละ 10 ครั้งต่อเซต ทำ 3 เซตต่อวันนะคะ